ไปธรรมศาสตร์
อันสบายดีพี่น้องพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้มาพบกับอันซ่องน้องแม่น้องสแตม
แม่น้อง สแตมป์พาเพลินเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้เพิ่นเปิด
เออแม่น้องสแตมพาเปิ้นเนาะคลิปแรกเนาะพ่อแม่พี่น้องแล้วก็
คลิปแรกของช่องเพิ่นเลยเนาะพี่น้องผู้ติดตามก็บ่ทันมีพอคนเนาะ <laughs> ฝากไปติดตามเพิ่นเด้อพี่น้อง
โอ้ยนี่ก็มาซอยป้าเพิ่นเนี่ยนี่นะเออเฮ็ดจังได๋บัดนี้
มาเด่นกับป้าบ่มื้อนี้
มาเด่นกับเพิ่นนี่แหละมาซอยเพิ่นเฮ็ดอันนี้นะเฮ็ดอีหยัง
กล้วยเพิ่นเช็ด
เฮ็ดบักกล้วย
ชูกินนี่แหละป้าเช็ดชูกิน
เอามาแต่ใส่กล้วยหลายแท้
อาก้อยเจ้าเอามา
อ๋อ
ฝากว่านี่ได้สาแต่พัง
แล้วก็สิมาตำหั่นเด้นี่ตำปุตำกระปุ้นแม่นนี่ตำกระปุ้นตำ
ตามกระเป๋ากระปุ่นบ่ฮะ ซื้อหยังมานี่
กุ้งกุ้ง
กุ้งอู้มีกุ้งนำเนาะพี่น้องเนาะอันนั้นคลิปแรกก็มีกุ้งด้วยเนาะเอ้ยเอ้ยยอต้องจัดการจังหน่อย
กุ้งกระปุ้น แต่ว่าท่านได้ถนัดปานใดแหล้วเนาะยังไงอายเขินๆอยู่เนาะแม่นแต่ว่ายังไงอายอยู่พี่น้องเอ้ย
เราก็สิสีเคินๆกล้องเด้อพี่น้อง น้อง น้องสแตมป์หาไปโรงเรียนเด้อพี่น้องเอ้ยเพราะว่า
อันนี้ป้าเนาะ
นี่ป้าเป็นแม่ของบ๊อบบี้เนาะอันนั้นน้องน้องสาวอยู่ข้างล่างน้องสาวน้องสาวสกงน้องสาวสาวกงเนาะพี่น้อง
เออ น้องสาวเออชื่อแม่ชื่อแม่น้องสแตมชื่อกงเนาะ
ชื่อกงบ้านเฮาแต่ว่าทางฝั่งไทยเพิ่นเอิ้นกง
เออ
แม่นบ่
แม่นกง
อืม
บ้านบ้านเฮาเอิ้นกง
อืมกง
ทางเขาเอิ้นกง
มันเบาบอกบอกเพิ่นก็เลยอันเดียวกันแหละ
อืม ทางเออเพิ่น
เฮาก็เลยเอาแบบทางนี้เลยเนาะ
กง
เอื้อยย่อเรากำลังสิอันน่ะกุ้งหยังนี่แหละพี่น้องเอื้อยน้องเพิ่นนะหั้นเด้อแต่ว่าหน้าบ่คือกัน
น้องสิงามกว่ามัน
เออน้องสิงามกว่าก็บ่ติดอกเพราะว่าเอื้อยก็เฒ่าหั้นแหละคันสิว่าก็
ของงามกับเถากว่าสองอย่าง เออเสียอีก
เห็นเหี่ยวมันเนาะเขาก้อนอายุ
บ่
จะมา
บ่ได้เหี่ยวบ่ได้หยังเลยเด้อในกล่อง
ชื่อกินกุ้งหรือบ่คันเว้าแบบนี้เดี๋ยวบอกกัน
ซื้อกุ้งจักโลนะโลหนึ่งบ่
เออประมาณนั้นแหละ
พอดีมาสู่เอื้อยบ้านกินเด้อเนาะพี่น้องเนาะเอื้อยบ้านก็คือเอื้อยบ้านน่ะหมู่เอื้อยยอเด้อพี่น้องเพิ่นสิกลับแล้วสิกลับแล้วกลับมื้อแดงนี่
รับบ่แรงนี่บ่
เออเอาก็สิ
ไปมาตำให้กูกินในกูบ่ได้
ทำแซ่บๆเด้อ
ไผได้สิตามให้
มามาเฮ็ด
จะไผเนาะเป็นคนตำบ่ไปตำบ่
เอื้อยบ้านเราสิไปเวียกแล้วนะ
บอกไปเบีย
ไม่ใช่บ้าน
ไปไปข้าวเดียวหรอกไป
เออเราไปแล้วน่ะ
ฮะ
ไปธนาคาร
เออไปแป๊บเดียวเราก็มาพอดีเฮาเฮ็ดแล้วพอดีเรามา
เตรียมไว้เลยเดี๋ยว
เออ
เตรียม
จะมาตาม
เออเตรียมไม้ให้บ้านตามให้กินก็ได้คันเราบ่มีเวียกแต่ว่าตอนนี้เราสิไปเวียกพี่น้อง
บ่บ่ได้ปลาแดกมานำเนาะมื้ออื่นจะเอามาเนาะ
ประเด็กคือมาบ่ไหวมันหลายได้
ใช้ประแดกเป็นนวดได้เด้อ
มื้อมื้อ
เออ
มื้อนี่จะเอามาแต่ว่าเฮ้ยเฮาเอามาทีละอย่างมันถือบ่ไหว
เออ เอฟ ซี เว้าหลายก็
เขียด
เออแม่นแต่ว่า
ว่า พี่น้อง เอฟ ซี เว้าหลายเพิ่นก็ว่าบ่ถ่ายเอาตอนกูหิวขึ้นเนี่ยเป็นหยังตอนนั่งกินน่ะบ่มีแต่ถ่ายกินกับนั่งกิน
แม่นแต่ว่า บางทีก็มาหานอนค่ะที่ก็มาหาร้านนี่ไดเห็นว่าขึ้นมาก็มีร้านมีมีเยอะจังหักจังแพ้เองเนาะมาคันบ่ได้เห็นมื้อหนึงก็จักมันเป็นจังไดเฮ้ย
มาคุมื้อ
เอ้าอีหลีได้คิดเห็นหน้าหมอเอาหมออยู่
เคยได้มาแล้วมันก็ต้องได้มาคุมื้อหั้นนะ
เออ สิบ่มาก็จังไดเด้จังหมู่ก็สิว่าโอ๊ย
ตอนข้อยบ่ตอนข้อยบ่ทันมาแต่บ้านเลาก็มาคุมื้อแต่พี่น้อง
พวกเพิ่นแบบว่าบ่เคยโดน เอฟ ซี ว่ามันก็ได้แบบว่าปึงปัง
หั้นแหละ
เออแม่
ปึงปังจักหน่อย
ก็ได้หืนพี่น้องบ่แม่นว่าหืน
บ่ได้หึง
บ่แม่น
หืน
แบบว่าเฮาแบบว่าแบบมันมันตื่นเต้นมันเครียดคือจังว่ามันบ่เป็นความจริงหั้นน
ว่าอันนี้ดอกแต่ว่ามันตื่นเต้น
มันบ่แม่นความจริงเราก็อยากเว้าเนาะเอออืมจบ
ะเนาะเออ ต่างคนต่างบ่เฮ็ดนำกันน่ะแหละ เอฟซีเอ้ยอ่า
แต่มันอยู่เบื้องหลังเนาะเพิ่นเว้าให้ข้อยแฮงคักแต่ว่าแม่
ต่างคนต่างบ่เฮ็ดนำบ่เฮ็ดนำกันเพราะว่า
แม่บ่เฮ็ดหยังหากินแม่
แม่บ๊อบบี้
เอฟซี ก็บ่เฮ็ดนำหมู่เฮาเนาะ
แม่บ๊อบบี้ว่าเออ
แม่น
เออเฮาเอาหยังขึ้นมาเฮาก็บ่ได้มากิน
แล้ว
แม่บ๊อบบี้ไม่กินแต่น้ำ
เปรียบหมู่เนาะ
แม่น
เฮาก็เออต่างคนต่างมาซอยกันอีกอย่างหนึงก็มาเด่นก็ที่ที่เว้าว่าอันมาแบบว่าคล้ายๆว่าเฮามาจู้จี้จุ้งจี้หั้นนะกับพวกอันมันก็บ่แม่นบางทีเฮาก็เข้ามาห้องมีมีเฮามาหามีมีนำ
ขาวตา
เวลากินแล้วเราก็ออกมาหั้นนะ
เด้ เออบ่บางทีก็กินอยู่ห้องมีมีก็มีนะห้องปะโบเนาะ
เออ
ข่าวป้านน่ะมีไผอยากมาหาเพิ่นดอก
เออ เออบัดนี้ก็
<laughs>
เฮาอยากมาหามีมีแน่แต่ละมื้อเฮาคิดฮอดดานเนาะเออเฮา
มาลาน